สวัสดีค่ะ Hello SET Zooom in นะคะ ในวันศุกร์ที่ 10 ตุลาคม 2568 ค่ะ 10 เดือน 10 นะคะ เมื่อคืนนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Line Official ในร้านค้าในแต่ละร้านก็รู้สึกว่าจะเด้งกันมาตั้งแต่ในช่วงหัวค่ำแล้วนะคะ แล้วเมื่อคืนนี้เนี่ย 10 เดือน 10 ก็ดูจะเป็นช่วงที่เราได้เห็นกราฟของราคาทองคำเป็นกราฟแบบกระชากวิญญาณเหมือนกันนะคะ เดี๋ยววันนี้นะเอาแค่แบบตอนเปิดในภาพของการลงทุนเดี๋ยวเราค่อยๆมาไล่เรียงกันนะคะ เมื่อคืนนี้ตลาดหุ้นสหรัฐเองก็มีช่วงของการย่อลงมานะคะ โดยเฉพาะในฝั่งของดาวโจนส์อันนี้ถือว่าลงมาประมาณ 0.5% S&P 500 ย่อมาเพียง 0.28% แล้วก็ NASDAQ นะคะจากที่ ในช่วง ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาเป็นภาพของการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ช่วงนี้การลงทุนในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยเราจะต้องตามอะไรบ้างนะคะ 1. ตามในแง่ของปัจจัยที่เกิดขึ้นเฉพาะตัวของเขาภาพ Investment ต่างๆนะคะ การได้มีพัฒนาการการนำ OpenAI ในหลากหลายเชนนะคะ คือจริงๆ OpenAI เนี่ยมันมี Instrument หลากหลายมากๆเลยนะคะ แต่ว่าในแต่ละบริษัทเทคเองเนี่ยเขาจะมีการหยิบ ออกมาใช้อย่างไรให้มันเพิ่มประสิทธิภาพกับการทำงานนะคะของแพลตฟอร์มนั้นๆ กับบริษัทนั้นๆอะไรเงี้ยอันนี้เป็นถือว่า เป็นเรื่องที่แต่ละบริษัทนั้นให้ความสำคัญกับในแง่ของตัว OpenAI หรือแม้กระทั่งในตัว ข้อมูลอื่นๆนะคะในเครื่องมืออื่นๆที่เกิดขึ้นที่มันแตกแขนงมาอีกเนี่ยนะคะก็จะทำให้ในแง่ของการลงทุนในกลุ่มของเทคโนโลยีนะคะมูลค่าทางการตลาดก็จะสูงขึ้นด้วยนะคะก็ทำให้เราได้เห็นโอกาสของการลงทุนรวมถึงการปรับตัวเพิ่มขึ้นของกลุ่มเทคโนโลยีแล้วก็ดัชนี NASDAQ ด้วยนะคะ ส่วน ราคาทองคำต้องพูดถึงเขาหน่อย เมื่อคืนนี้เราเจอคำว่า ความกระชากวิญญาณของเขานะคะ อันนี้ไม่เปิดเป็นกราฟราย 15 นาที แล้วเมื่อวันพุธอะเราได้คุยกับคุณแชมป์บริษัทหลักทรัพย์ยนต้านะคุณแชมป์บอกว่า ถ้า Gold Spot อะมันไม่หลุดต่ำกว่า 4,000 อันนี้เราสามารถแบบ let profit run ทำกำไรได้ในการ sideway up ถ้ามันหลุดปุ๊บเนี่ยต้องทริมกำไร ออกมาบ้างแล้วนะคะสำหรับคนที่รับความเสี่ยง ได้นะคะก็จะใช้จังหวะของเมื่อคืนนี้นะคะในการที่จะต้องล็อกกำไรออกมาบ้างนะคะเพราะว่ามันหลุดต่ำกว่า 4,000 เหรียญต่อทริออสด้วยนะคะแล้วณปัจจุบันยังไม่กลับขึ้นไปในระดับ 4,000 เหรียญต่อทริออสกราฟที่เมย์ให้ดูนะคะก็คือ อันนี้ 1 แท่งเทียนแทนความเคลื่อนไหวของราคาทองคำใน 15 นาทีนะคะจะได้เห็นว่าในทุก 15 นาทีมันมี แรงขายอย่างไรพฤติกรรมของเขาเป็นอย่างไรนะคะมันเริ่มจากแท่งนี้ก่อนเลยค่ะแท่งนี้นะคะคือมันหักหัวลงมาแบบเต็มแท่งด้วยเต็มแท่งด้วยนะคะจากตอนแรกกำลังไปได้สวยเลย 4,056 นะคะ แล้วก็หล่นลงมา 4,030 คือแท่งเนี้ยแท่งเดียวเขาลงไปแล้ว 20 เหรียญต่อทริออสนะคะแล้วก็ลงมาอย่างต่อเนื่องเลยเนี่ยยกเขาเรียกว่าลงมาอย่างต่อเนื่องขายมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะ 3 แท่งนี้คุณผู้ชมอ่ะชัดๆเลย 3 แท่งเนี้ย คือตกมาอย่างหนักเลยนะคะพอหล่นมาได้ระดับหนึ่งอ่ะ อันเนี้ยคือชัดเลยว่าหลุดจาก 4,000 แล้วนะคะหลุดจาก 4,000 แล้วนะเมื่อช่วงคืนที่ผ่านมาพอหล่นไปปุ๊บนะคะเนี่ยเพิ่งมามีแรงซื้อช่วงราคาสักประมาณ 3,960 หลังจากนั้นเป็นไงคะ ค่อยๆทยอยปรับตัวเพิ่มขึ้นนักลงทุนที่รู้สึกว่าฉันเก็บได้นะในช่วงแบบ 3,000 แบบในช่วงที่มันราคาแบบต่ำลงมาเนี่ย 3,960 ประมาณเนี้ยอ่ะก็ค่อยๆทยอยปรับเพิ่มขึ้นแต่เชื่อไหมว่าการทยอยเพิ่มขึ้นของเขามันยังไม่ถึงครึ่งกับที่เขาลงมาเลยเราดูได้อย่างไรนะคะเนี่ยดูจากแค่ก้อนนี้เพียงก้อนเดียวก้อนที่เขาลงมาจนปัจจุบันนะคะ การที่เขาขึ้นมายังไม่ถึงครึ่งกับการที่ลงถามว่าเอ้ยแล้วมันตัดสินยังไงนะคะว่ามันถึงครึ่งหรือยังนะคะนี่เลยค่ะมันพอดีเป๊ะเลยอะถ้าถึงครึ่งก็คือในระดับ 4,000 เหรียญต่อทริออสนั่นหมายความว่ายังไม่ถึง 4,000 เหรียญต่อทริออสการ rebound ในรอบนี้ยังไม่ถึง 4,000 เหรียญต่อทริออสยังมีความน่าเป็นห่วงอยู่นะคะเพราะฉะนั้นในตัวของการรายงานราคาทองคำณปัจจุบันนะ เนี่ย 3,993 เหรียญต่อทริออสนี่ก็ถือว่าขยับขึ้นมานะคะ 0.5% นะคะไม่ได้หมายความว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อนะมันคือเป็นการปรับตัวขึ้นจากที่ลงไปลึกเมื่อคืนนี้ค่ะ silver เหมือนกัน silver ก็ลงเหมือนกันนี่ก็เพิ่งทยอยขึ้นมานะคะประมาณ 0.67% นะคะเมื่อคืนนี้ก็อ่ะเนี่ยข้อมูลจาก CNBC นะคะก็ให้ข้อมูลเอาไว้เลยนะว่าเนี่ยราคาทองคำมันหล่นจาก 4,000 เหรียญต่อทริออนซึ่งก็ถือว่าเป็นแนวสำคัญเลยนะคะในช่วงที่เขาแบบดีดขึ้นไปนะคะแล้วก็ในตัวของราคาโลหะเงินก็ปรับตัวลดลงด้วยเหมือนกันนะคะ for first time นะหลังจากที่เขาแบบว่าขึ้นมาอย่างต่อเนื่องสำหรับ2 asset นี้นะคะ ทำให้ราคาทองคำในช่วงเช้าอะค่ะ เวลาราคาทองคำแท่งนะคะอันนี้ประกาศครั้งที่1เลยการเปิดตลาดในช่วง9โมงนะคะ9โมงนิดๆเนี่ย ลบไป600บาทต่อบาททองคำจนตอนนี้นะคะราคาขายออก 61,700 บาทต่อบาททองคำนะคะก็เลยทำให้เราได้เห็นแล้วนะคะว่าการลงมาหนักของราคาทองคำโลกนะคะมันก็จะส่งผลเลยนะคะกับการลงทุนในฝั่งของทองคำแท่งบ้านเรานั่นเองนะคะทีนี้เราได้คุยกันทั้งในเชิงของตลาดหุ้นต่างประเทศนะคะแล้วก็ในตัวของ ราคาทองคำไปแล้วมีข่าวดีอีกหนึ่งข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเมื่อวานนี้ต่างชาติ ลองก็คือเปิดสถานะซื้อ ในฝั่งของ SET 50 อะค่ะทำสถิติสูงสุดในรอบ 8 เดือนด้วย นะคะก็เลยเข้ามาดูนะคะว่าใน Investor Type นะคะเนี่ยเวลาเราเข้ามาดูข้อมูลของตลาด TFEX อะค่ะต่างชาติก็เข้ามาซื้อนะคะเนี่ยนักลงทุนต่างชาตินะคะ เราดูเนี่ยนะข้อมูลนะสิ้นวัน 9 ตุลาคมนะคะเมื่อวานนี้ต่างชาตินะคะซื้อสุทธิมานะคะอ่ะ ซื้อสุทธิอยู่แค่นักลงทุนประเภทเดียวด้วยสถาบันขายแล้วก็นักลงทุนในประเทศขายนั่นเองนะคะก็ถือว่าในภาพของตลาดหุ้นไทยกำลังไปได้ดีเลยนะคะ ก็มีความระมัดระวังด้วยนะกับเรื่องของ DELTA เดี๋ยวยังไงวันนี้ก็จะมีข้อมูลมา เล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ DELTA ที่ติด Cash Balance ด้วยนะคะส่วนในช่วงรายการ Set Navigator ในเวลา 10 โมงนะคะเราจะเจอกับข่าวอะไรบ้างนะคะก็เอาจริงๆในช่วงที่ผ่านมาค่ะเราก็เห็นว่าสิ่งที่ lead ตลาดก็คือ DELTA นั่นเองนะคะแต่ว่าพอขึ้นมาเร็วแล้วก็แรงแทบจะไปในโซนราคา 200 บาทอยู่แล้วก็เลยมีการถูกสั่งคุมเข้มด้วยมาตรการ Cash Balance นะคะเพราะมันมาด้วยราคามันมาด้วยมูลค่าการซื้อขายที่พุ่งแรงจนตอนนี้ Market Cap คิดเป็นเกือบ 15% ของตลาดรวมถึง PE สูงเกินไปหรือเปล่านะคะ135 เท่านะคะซึ่งมัน ขึ้นแรงเกินกว่าปัจจัยพื้นฐานหรือไม่นะคะก็เดี๋ยวยังไงจะมาให้ข้อมูลกันนะคะกับการประกาศของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเรื่องของการติด Cash Balance ของ DELTA ด้วย ส่วนข้อมูลนะคะเกี่ยวกับเรื่องของสงครามทางการค้าเราก็ยังไม่ได้ทิ้งเขาไปนะคะเพียงแค่ณปัจจุบันเองเนี่ยเราให้น้ำหนักกับเรื่องของเทรนด์ดอกเบี้ยที่เป็นขาลงให้น้ำหนักกับเรื่องของ สภาวะ สภาพคล่องนะคะที่มันอยู่ในระบบแล้วมันหนุนให้ตลาดหุ้นเอ่ยทองคำเอ่ยคริปโตเคอเรนซีเอ่ยนะคะหรือว่า asset อื่นๆเนี่ยมันมีสัญญาณที่ดียกเว้นดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่านะคะเพราะฉะนั้นในตอนนี้เองเนี่ยเราก็เลยต้องมาจับตากันนะคะว่า 19% นะคะที่ไทยอ่ะแลกมาเนี่ยเรามีความได้เปรียบเล็กน้อยขนาดไหนในสงครามภาษีนะคะส่วนเรามีข้อมูลจาก SET Note ด้วยค่ะว่าในตอนนี้เนี่ยโลกเองได้ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ 53,200 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่านะคะ ตัวเลขนี้น่าห่วงมากขนาดไหนเอาจริงๆในแง่ของการ กำกับดูแลนะคะบริษัทที่จดทะเบียนนะคะก็กำกับดูแลในเชิงของการทำงานนะคะจะทำยังไงให้แต่ละองค์กรมีการ ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะซึ่งเดี๋ยวยังไงจะมีข้อมูลตรงนี้นะคะออกมาด้วยนะคะให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะว่าเอาจริงๆแล้วในแต่ละประเทศเองเขาก็มีความ concern แล้วก็มีการเข้มงวดนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่าคือเนี่ยค่ะพอตัวเลขมันออกมาสูงสุดเป็นประวัติการณ์แบบนี้มันก็ยิ่งทำให้เราก็ใช้มาตรการอยู่นะแล้วก็คุมเข้มอยู่นะแต่จำนวนการปล่อยก็คือยังสูงอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็มันต้องมีมาตรการอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าจากในฝั่งยุโรปที่เดิมก็เข้มงวดมากๆอยู่แล้วนะคะกับบริษัทไม่ว่าจะเป็นทั้งนอก listed หรือว่า listed ในตลาดทุนไทยก็พยายามที่จะต้องอยู่ในสโคปนะคะว่าจะทำยังไงให้การดำเนินธุรกิจของเรามันต้อง เคลียร์กับสภาวะภูมิอากาศระดับโลกด้วยแล้วก็ต้องเคลียร์ต่อในแง่การทำงานหลังบ้านแล้วมันต้องส่งผลต่อในเรื่องของ financial statement คือหลายๆกระบวนการตามลำดับขั้นตอนนะคะมันหลังจากนี้มันจะเข้มงวดมากขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าเนี่ยตัวเลขที่เปิดเผยออกมามันสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยนะคะส่วน Thai Market Insight ค่ะ SET Index ในตอนนี้เนี่ย เราต้องมีการจับตาเรื่องของ DELTA เป็นหลักเลยนะคะถึงแม้ว่าวันนี้เราจะได้เห็นการกลับมาซื้อในหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้าที่แต่เดิมก็คือ เงียบเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเจอเรื่องของดอกเบี้ยนะคะที่ผ่านมานะอยู่ในระดับสูงนะคะพอดอกเบี้ยเป็นขาลงต้นทุนต่างๆนะคะมันก็จะต่ำลงด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้ ถ้าเราไม่ได้ ดูในแง่ของหุ้น DELTA เพียงอย่างเดียวมันยังพอมีหุ้นกลุ่มอื่นๆหรือไม่ที่ได้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของมาตรการเรื่องเศรษฐกิจได้ประโยชน์จากเรื่องของคอมเมนต์นะคะหรือว่าวิวต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรื่องของธุรกิจ Data Center นะคะก็เดี๋ยวยังไงมาดูกันเกี่ยวกับกลยุทธ์ของการลงทุนใน Thai Market Insight ส่วน Stock of the Day ค่ะ แม้ว่า Delta ติด Cash Balance แต่เชื่อไหมว่าเขาก็ยังมีบริษัทอื่นๆที่อยู่ในกลุ่มธุรกิจเดียวกันซึ่งถ้าเราย้อนไปนะดูทิศทางหรือว่า performance ของราคาหุ้น Delta หุ้นของ KCE เราจะเห็นได้เลยนะคะว่าเขา performance ค่อยๆปรับตัวเพิ่มขึ้นนะแสดงว่าทยอยปรับตัวเพิ่มขึ้นกราฟเขาจะไม่ได้ชันแบบ Delta นะเดี๋ยวค่อยมาเปิดกราฟดูในช่วง 10 โมงแล้วกันนะคะแต่ว่าในฝั่งของ KCE เองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งในแง่ demand supply นะคะของตัวธุรกิจของเขานะคะการผลิตนะคะในตัวการจำหน่ายแผ่นพิมพ์วงจรอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า PCB ที่มันต้องใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆโดยเฉพาะยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่าพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันก็ยังมีมากยิ่งขึ้นนะคะปัจจัยบวกเหล่านี้มองอย่างไรแล้วก็ราคาหุ้นที่ก็ทำ performance ได้ดีอย่างต่อเนื่องนะตั้งแต่ในช่วงถ้าเมย์เห็นข้อมูลเนี่ยคือเห็นตั้งแต่ในช่วงปลายไตรมาสหนึ่งแล้วนะคะที่ราคา performance ได้ดีมากๆเลยเพราะฉะนั้นเรามองโอกาสต่อนี้อย่างไรนะคะแล้วก็สำหรับนักลงทุนเองที่ invest ใช้ว่า invest นะยังไม่ต้องเก็งกำไรนะ invest อะยังพอเห็นโอกาสในการเติบโตหรือไม่นะคะเดี๋ยววันนี้ในช่วงของ Stock of the Day จะมาคุยกันเกี่ยวกับ KCE ค่ะ Finance Friday นะคะ จะเห็นว่าตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างร้อนแรง เอาจริงถ้าเราตัด Magnificent 7 นางฟ้าออกไป performance ของตลาดหุ้นสหรัฐอาจจะไม่ได้ดีเท่านี้ก็ได้นะคะ รวมถึงหน้าตาของ 7 นางฟ้าเองก็มีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะ ก็จะมีบางบริษัทที่เป็นเขาเรียกว่าตัวถ่วงของ 7 นางฟ้า เพราะฉะนั้นมันก็จะมีบริษัทอื่น ๆ ที่ทำหน้าที่ได้ดี หรือว่ามีอีเวนต์อื่น ๆ ปัจจัยอื่น ๆ ที่ทำให้ในแง่ของราคาหุ้นรวมถึงในตัวปัจจัยพื้นฐานน่ะเขาไปต่อแล้วมันเร่ง speed ได้ดีกว่าหุ้นบางบริษัทใน 7 นางฟ้าอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวยังไง เราจะมาดูกันนะคะว่าถ้าหุ้นสหรัฐเนี่ยมันแพงเกินไป มันยังมีโอกาสให้เลือกอื่น ๆ อีกหรือเปล่าในการลงทุนนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะร่วมพูดคุยกับทางคุณพงษ์ธรนะคะ CFA ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและผู้ก่อตั้งของบลจ. Leaf Capital นั่นเองนะคะ ก็นี่คือทั้งหมดนะคะที่ได้เกริ่นเอาไว้ในช่วงของ Hello SET Zooom In และเดี๋ยวเรามาพบกันนะคะ ในช่วงตอนเปิดตลาด 10 นาฬิกาตรงนะคะ กับรายการ SET Navigator ช่วงนี้ไปชมรายการนาทีลงทุนจาก MCOT กันเลยค่ะ